ตื่นเต้นมากจริงๆ ตามพี่เขาตั้งแต่โดมินจุนอ่ะ
เออ
เราแบบจำได้ว่าเราจิกหมอนเลยเรื่องนี้
เออแฟนซีรีส์นะ
ใช่ตามตั้งแต่เรื่องนั้นเลยแล้วก็ดูผลงานพี่เขามาเรื่อยๆใช่ครับ
อืม พอได้เจอเป็นไงบ้าง
เขินอะ
เออ
แต่ว่าได้แบบทักทายไปคำหนึ่ง
ว่า
Nice to meet you
เออ
<laughs> จะให้ทักว่าอะไรอ่ะ
ภาษาเกาหลีไง
ลืมอ่ะน่าเตรียมเกาหลีมา
อ๋อ เออเออ
แต่รอบหน้ารอบหน้า
อืม
กิมจิ
แล้ววันนี้พอเราได้มาร่วมกับ Mido เป็นไงบ้าง
ครับก็จริงๆก็แบบรุ่นนี้สวยมากสำหรับรุ่น
อืม
Multifort ก็คือแบบเนี่ยผมก็ใส่อยู่ด้วย happy มากก็แบบใส่มันได้ทั้งลุคหรูหราลุคสปอร์ตได้หมดเลย
เป็น shape ของ
ทีวีใช่ครับเอาทีวีมาเป็นต้นแบบ
ทีวี บอกแฟนๆหน่อยว่าความดีงามของ Mido รุ่นนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆถ้าใครได้เห็นตัวจริงก็จะชอบนะผมว่าแบบตอนมีโอกาสได้ถ่ายแบบกับทาง Mido ด้วยแล้วแบบถ้าได้เห็นครั้งแรกก็คือชอบเลยยังไงก็ถ้าใครเดินผ่านเลยร้านของ Mido ก็แวะเข้าไปดูได้อาจจะแบบถูกใจอาจเสียเงินในกระเป๋าได้
เอออ่ะมาถึงเรื่องเราบ้าง
ครับ
คลิปคลิปคลิปคือฮาเหมือนกันคลิปที่
คลิปไหนเอ่ย
คุณโดนฉีดยา
แฟนฉีดยาแล้วคนก็ดราม่าว่าเออสถานพยาบาลหรือเปล่า
อ๋อฉีดยา
เออ
อะไรอย่างงี้เออ
ฉีดยาแล้วเจ็บอะไรอย่างงี้เหมือนคอมเมนต์ก็เยอะ
ใช่ อันนี้จริงๆผมต้องขอโทษก่อนเพราะว่าผมน่ะลืมว่า
เออ
เราไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไรว่าจริงๆแล้วแบบแฟนผมเป็นหมอ
ใช่
เราลืมบอกจริงๆอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วแบบแฟนผมเป็นหมอก็เลยสามารถแบบฉีดให้ผมได้เขาก็ดู
อืม ฉีดได้เออ
ทุกปีเขาก็จะดูแลเพื่อนๆดูแลคนรอบตัวดูแลคนในครอบครัวอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างปีนี้เขาก็เหมือนเพื่อนๆผมกลุ่มผมก็ต่อคิวกันฉีด
จริงจริง
จริงๆความตั้งใจแรกที่ลงคลิปอะครับมันก็คือว่ามันช่วงเนี้ยไข้หวัดใหญ่ระบาดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แบบเผื่อมีใครเห็นอาจจะแบบชวนคนในครอบครัวชวนเพื่อนๆไปฉีดกันอะไรเงี้ยก็เลยลงคลิปขำๆไอ้ที่ผมสลบอะไรคือแกล้งเขาหมด
ไปฉีด อ๋อ
ใช่
เพราะหลายคนดราม่าว่าฉีดไม่ถูกวิธีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมจริงๆเราแค่รู้สึกว่าคุณหมอพยาบาลทุกคนเขาก็หวังดีกับคนไข้สมมติเราเป็นคนไข้เนาะเขาก็อยากให้เราสุขภาพแข็งแรงแหละแต่การฉีดยาแล้วมันมีเลือดออกเด็กเราก็เคยเจอเราก็เลยแบบไม่ได้ตื่นตกใจอะไรเป็น
อืม
จริงๆพอมันมีคอมเมนต์แล้วเยลลี่เขานอยไหมคะ
ปกติ อาจจะมีบางส่วนแต่ก็มีเขาได้รับกำลังใจดีจากพยาบาลที่โรงพยาบาล
อ่ะ
<laughs> ว่าเพราะมันแบบเลือดออกกันได้จากประสบการณ์ของพี่ๆพยาบาลที่ฉีดยาเขาก็บอกว่ามันเลือดออกได้ คุณหมอไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไปปลอบใจเขาไหมล่ะ
ปลอบใจบอกว่าไม่เจ็บเลยแป๊บเดียวแปะพลาสเตอร์แป๊บเดียวก็หายแล้วแล้วก็จากนั้นก็ลากเพื่อนมาฉีดกันต่อเพื่อนๆก็ปกติ
เออ อื ม เออ
อ่ะแล้วมือคุณหมอเป็นยังไงบ้างนุ่มนิ่มมะหรือว่าเวลาฉีดเขาแบบทะนุถนอมเราแค่ไหน
ผมดันไปถ้าใครได้ดูคลิปผมดันไปเก่งเล่นด้วยแหละ
อ่า
มันเลยแบบ มันเลยยิ่งแบบฉีดยากไงแต่จริงๆแบบถ้าเราไม่เก่งมันก็ไม่มีอะไร
อ๋อคราวนี้ก็ เรียกได้ว่าคนละครึ่งหมอครึ่งเราครึ่งหนึ่ง
แต่จริงๆมือนุ่มนะมือนุ่มนะ
เออ
นี
นี่ confirm ใช่ไหม
่
confirm confirm มาฉีดได้นะครับ
เออ เออ
แซวเล่นแซวเล่น
เอออาการมีแฟนเป็นหมอมันดีอย่างนี้ใช่ไหม
รีวิว
รีวิวให้เราฟังหน่อยสิ
รีวิวเหรอความดีมันคือว่าเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหรือแบบเราจะถามได้ง่ายอ่ะแล้วมันจะได้ข้อมูลแบบมันเป็นประโยชน์จริงๆแล้วเขาก็
อืม
feel แบบ feel like หม่าม้า แบบ
โอ้
คอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้ห่วงเฉพาะตัวเราเขาก็ห่วงเฉพาะคนรอบตัวเราด้วย พฤติกรรมอะไรที่ผมกับเพื่อนๆทำแล้วมันทำลายสุขภาพเขาก็จะห้ามไว้อะไรเงี้ย
อ่ะอาทิเช่นที่เราถามไปแล้วได้คำตอบที่รู้สึกแบบว่าอู้
หรออาทิเช่น
ว้าวอาหารการกินต่างๆอะไรเงี้ย
โดนดุบ่อยไหมคะ
โดนบ่อยแต่ว่า ผมกับเพื่อนเริ่มชินกันแล้ว <laughs> ก็เริ่มหูชาแล้ว
เออ
ชินแล้ว
แล้วนี้เราจะมีแนวทางไปทำ
แล้ว
YouTube คู่กันเลยมั้ยมีแฟนเป็นหมอดียังไง
เออ
อ่ะ
<laughs> จริงๆความมันก็มีข้อดีข้อเสียนะเวลาเขาก็ยังเรียนอยู่มันก็อาจจะมีความยุ่งๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถึงขั้นต้องรีวิวมั้งผมว่าต้องลองเองดีกว่า
ครับ
เออ
แต่เขามีความเป๊ะไหมครับเพราะเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบปรับตัวเยอะไหมเราเป๊ะไหมเขาเป๊ะ
เยอะผมว่าผมเยอะกว่า <laughs> เขาจะ ไม่รู้นะมันเป็นนิสัยเขาแบบด้วยเขาเรียนอยู่ด้วยแล้วเนื้อหาการเรียนมันเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ค่อนข้างจะเอาเวลาไปอยู่กับตรงนั้นเยอะเอาเวลาไปอยู่กับตรงนั้นเยอะอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาแบบสนใจประเด็นรอบตัวอื่นๆมากกว่าเราอะเราเองที่แบบต้องคอยอัปเดตเขาว่าแบบข่าวบ้านเมืองอะไรมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
พอแสดงว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาเรามีน้อยใจไหมไม่มี
เออโอเคเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่ามันก็ต้องมา match กันให้มันเจอกันแหละ
แสดงว่า balance ดี
ก็ดีบ้างบางเดือน
โอ้
แล้วแต่เดือนที่เขาแบบอยู่ บอร์ดหนักๆอะไรเงี้ยใช่ถ้าหนักก็จะได้เจอน้อย
เออ ใครขาดกันไม่ได้มากกว่ากัน
ผมว่าข่าวนะ
โอ้
แซวเล่นพอกันพอกัน
แต่คู่เราหวานมากอยู่นะมา
แต่เรามีงอนไหมนะที่แบบเขาไม่มีเวลาให้เราแบบ
เราเข้าใจมากเลยครับคือเราบอกกับเยลลี่ตลอดว่าแบบ
จริง
เรียนให้จบ
เออ
ตอนนี้เขาเรียนแบบเฉพาะทางแล้วเขาต้องเฉพาะทางของเฉพาะทางอะไรอย่างนี้อีกก็แบบเรียนให้จบไวๆเพราะแบบที่บ้านเขาก็
อ๋อ
นั่นแหละเราก็อยากที่บ้านเขาคงอยากเห็นลูกให้เรียนจบไหม
เร่ง โอ
ก็คืออยาก
้
จะ
นึกว่าเร่ง
แต่งงาน
แต่งงานใช่
นึกว่าเร่ง
เรียนจบก่อน
นึกว่าเร่ง
เนี่ย
เรียนจบ
เรียนจบปุ๊บแต่ง
อ๋อ
อ่ะแล้วสำหรับมาถ้าที่บ้านเขา
เลยไง
request มาอย่างนี้แล้วตัวเราพร้อมแค่ไหนกับเรื่องคำว่าแต่งงาน
โอ้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับแต่ว่าแบบเอาให้เรียนจบก่อนเพราะว่าเส้นทางว่ายังอีกพักหนึ่งอะเนาะแบบน่าจะอีกประมาณ3-4 ปีอะไรเงี้ยครับยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับ
อ่า นอกจากความรักเราดีแล้วความรักเพื่อนสนิทของเราก็ดีมาก
แข่งกันหวานเลยนะ
อันนั้นก็คือหวานทั่วไทย
อ๋อ คุณใบอะเหรอ
เออเรามีอะไร
แหม
ถ้าเราเป็นชาวเน็ตหนึ่งคนเราอยากจะเม้นยังไงบ้าง
อยากจะเม้นหลายเม้นพยายามเม้นหลายหลายรูปแล้วนะคือแบบ
เออเอาแบบว่าเม้นสนิทกันเลยอ่ะ
ล่าสุดเห็นในโรงยิมหรือเปล่าออกกำลังกาย
เออเออที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายคู่กัน
ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นออกกำลังกายเลย
โอ้
เออ
อยู่ดีๆก็มาออกกำลังกายขึ้นมา
รักสุขภาพเหรอ
เออ
แต่ดีแล้วแบบเห็นเพื่อนเรา happy ชีวิตแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ
ดูแบบมีมุมอ่อนหวานขึ้นมาแล้วก็แบบ
หวานหวาน
เราไม่เคยเห็นไงเราแบบว้าวว่าแบบเฮ้ยโหใบเฟิร์นมัน
โอ้โห
หวานได้ขนาดนี้เลยเหรอเราก็ยินดีกับเขา
เออ เออมีแซวเขาบ่อยมั้ย
ถ้าอยู่แบบไกลกันอะแซวกันได้แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆแซวแล้วโดนทุบ
เออแต่เราก็
ไม่ค่อยกล้าแซวใกล้ๆครับ
ไม่แต่มาร์คเถียงไม่เคยทันเขาเลยนะถ้าอยู่ด้วยกันน่ะ
เรายอมเขามากกว่า
เออ
คงไม่กล้าทุบเขากลับหรอก
แต่คำพูดของเขาของเรากับเขาต่างกันมากเลยเวลาเขาพูดกับเราอ่ะ
ครับ แบบ
มึงกู
ต่างยังไง นั่นแหละก็เอาสบายใจเขา
เรารู้สึกว่าน้ำเสียงเขาต่างกันไหมคะเวลาที่เขาคุยกับเรากับ
กับพูดกับน้องนาย
กับนายอ่ะ
ผมมาชินคือผมอะอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กไงแล้วก็เขาก็พูดอย่างนี้กับผมอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนที่ได้ยินเวลาเขาคุยกับน้องนายช่วงแรกๆหูฟังนะ
อ่า
นายค่ะ
หูฝาดเหรอ
ฝาดหรือเปล่า
มันแบบ
เออ
ขนลุกอะ
เออเออ จริงๆถ้าเราได้เจอน้องนายเราอยากจะฝากอะไรน้องนายไหมหรือว่าเตือนนะให้ระวังอะไรไหม
จริงๆจริงๆก็มีเจอแต่ผมว่าเขามี มันเป็นเรื่องของเขามากกว่าให้เวลาเขาเรียนรู้กันแล้วเขาก็ให้ไปเรียนรู้กันเองเจอกันเองอะไรเงี้ยไม่ได้เตือนอะไรนายหรอกครับ แต่เราก็แบบมุมเราก็เรารู้สึกว่านายก็เป็นน้องที่น่ารักเป็นคนสุภาพแล้วก็มาเจอเราทุกครั้งเขาก็น่ารักกับเราเสมออะไรเงี้ยก็
อืม
happy เราก็ดีใจด้วย
อืมแล้วเรามีอะไรอยากจะแบบว่าคุยกับเพื่อนเราผ่านสื่อไหมว่าเออ
บอกตรงนี้เลย
ความในใจของเราที่มันสามารถพูดได้เลย
ผมว่าคนสงสารผมเยอะนะแต่ว่า
เออ
<laughs> อย่าไปคิดมากเพื่อนผมตีผมจนชินแล้วแหละไม่เป็นไรครับ
จริงๆเราดีใจไหมกับสิ่งที่เหมือนว่าก่อนหน้านี้ใบเฟิร์นแทบจะไม่มีข่าวเรื่องความรักเลยพอวันนี้เขามีแล้วเขาแบบเต็มที่ใส่เต็มร้อย
ดีใจอยู่แล้วคือจริงๆในวงการแบบเพื่อนเพื่อนซีเราก็มีไม่เยอะเนาะ แบบเพื่อนซีจริงๆที่เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยใบเฟิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราเจอกันบ่อยแล้วแบบณวันเนี้ยเขามีอะไรที่มัน happy เราก็แบบดีเราผมเป็นเหมือนประชาชนเลยที่เราเห็นเขาเราก็แบบ happy ยินดีกับคู่เขาไปด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันราบรื่นแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรค ไปให้ได้เนี่ย
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่านนะกล้องที่ก่อนเลยลูกหนึ่งสอง โอเคชุดมันหล่อ
มาตรงฝั่งนี้หน่อย
ได้เลย
ชอบ
แป๊บ ต้องท่องใช่ไหม
อ่านตาม
อ่านตามก็ได้เธอ
ได้อ่านตามได้ลูก
อ่าน ตรงนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับพี่มาร์ท
มาร์คกล้องนี้นะ มาร์คค่ะกล้องนี้นะโอเคค่ะ แล้วมาก็พี่ต่อนะคะ1 2 3
พี่ปอนย้ายไป ทางนี้นะ ตรงนี้เธอย้ายไปตรงนี้ อ่ะคุณมาตรงนี้นะ
คุณมาฝั่งนี้ก็ได้ครับ
หนึ่งสอง โอเค
มีอีกเหรอ
ทางซ้ายครับทางซ้ายครับมาร์คซ้ายสุดครับ
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ